นี้นะคะเราก็จะมารีวิว Neta grill นะคะ ได้อะไรบ้างคุ้มไหมนะ วันนี้จะมาบอกให้หมดเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเราได้โปรมาเป็นโปรของ Lazada อยู่ที่ราคา 600 กว่าบาทจากราคาเต็ม 899 บาทนะคะ ไปเริ่มกันเลย
เซตแรกที่มานะคะก็หอยค่ะ ทั้งหอยนางรมหอยเชลล์กุ้ง แล้วก็สั่งเป็นออรินจิมานะคะ ผักต่างๆนะ จะเห็นว่าความผิดพลาดของเราก็คือกุ้งเยอะเกินไปค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแซลมอนห่อผักสลัดนะคะ แล้วก็เป็นแซลมอน Sashimi คือแซลมอน Sashimi ที่นี่คือดีมากค่ะ ก็ปิ้งกันไปค่ะ ตอนนี้ยังสบายๆอยู่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเซตเนื้อนะคะ เนื้อวากิว เนื้อลาย กุ้งกั้งคือจัดเต็มนะคะ เคล็ดลับนะคะ ไม่ควรสั่งเนื้อที่หั่นเป็นชิ้นเต๋านะคะ เพราะว่ามันเยอะมากค่ะ ที่เราแนะนำคือเนื้อสันคอพิเศษคือดีค่ะ และที่สำคัญค่ะไม่ได้นะคะ ก็คือหอยนางรม Sashimi ค่ะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ ที่นี่นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาดีมากค่ะ และสุดท้ายนะคะที่เราไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ เพราะว่ากินเพลินไปหน่อยนะคะ ก็คือเหล่า Sushi ค่ะ ที่นี่มี Sushi ให้สั่งมากมายนะคะ ทั้ง Sushi หน้าหอยเชลล์ Sushi หน้าหอยปีกนก Sushi หน้าปลาไหล Sushi หน้ามันปูนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็ Sushi ก็ดีค่ะ ข้าวน้อยดีค่ะ และสุดท้ายที่จะรีวิวก็คือ ของหวานค่ะ ที่นี่ของหวานเขาไม่ค่อยเด่นนะคะ ไม่ค่อยแนะนำให้สั่งค่ะ จะเป็นโมจิไอศครีม แต่นี่เราว่าโมจิมันแข็งไปนิดนึงค่ะ คราวนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบการรีวิวนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ